ครับผมก็มาดูกันนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะฮะ Harry Potter Magic Awakened นะครับกำลังเดือดและลุกเป็นไฟนะครับผมเดือดปุดๆเดือดจะจัดเอ้ยเอออ่ะกิจกรรมที่เข้ามาใหม่นะครับก็คือกิจกรรมนะที่ จะแชมเปี้ยนชิพประจำบ้านนะครับฤฤดูกาลทั้งควิดดิชแล้วก็อันดับการต่อสู้นะแต่เป็นอันดับการต่อสู้แบบโหมดคู่นะเป็นดูโอนะเพื่อนๆเสียดายจัดเลยทำไมไม่เป็นเดี่ยวนะครับเอามาดูของรางวัลกันของรางวัลนะ ถ้าบ้านไหนได้ที่หนึ่งเนี่ยเออก็จะเป็นพวกแชทสีทองอะไรอย่างเงี้ยนะ เออก็ไล่ลำดับลงมาแล้วก็เป็นพวกเม็ดส้มนะเป็นพวกพุพุสีทองนะน่าจะสวยน่าดู นะแล้วก็เป็นเฟอร์นิเจอร์เฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านนะสำหรับอันดับหนึ่ง นะ โอ้โหคือแบบ มันเดือดอ่ะมันเดือดนะ เดือดจะจัด เออแล้วอันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่เราลงพวกแข่งควิดดิชหรือไป เล่นดูโอมาเนี่ยมันก็จะได้คะแนนนะมาช่วยอัพบ้านนะเพื่อนๆพอเราช่วยอัพเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลด้วยของรางวัลต่างๆนะเพื่อนๆ ของรางวัลก็จะมี เก็บสะสมไปได้เรื่อยๆนะน่าสนใจนะมีการ์ด การ์ดสุ่มนะเป็นการ์ดระดับ mythic ขึ้นไปแต่ก็มีโอกาสได้ legendary อยู่ดี นี่แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น นะเข็มกัด เข็มกัดนะเพื่อนๆโอ้โห ไป act art กันได้นะฮะเข็มขัดเข็มกัดเข็มขัด เออ เป็นกริฟฟินดอร์นะสงสัยไม่แน่ใจว่าน่าจะเปลี่ยนตามบ้านหรือเปล่า อ่ะ นะฮะหลังจากที่ทุกคนเขากำลังเดือดปุดๆกันอยู่นะครับในสงครามนะฮะ นะครับบ้านของแต่ละบ้านนะครับเราก็ขอไป ป่านิดนึงนะครับขอไปเข้าป่าก่อนนะครับหลังจากที่เขาเดือดกันอยู่เราก็เราก็ชิลอยู่ เออ เออไม่ใช่ไม่ใช่เราจะมาดูรถเออมีไอโคทองหรือเปล่านะฮะไม่มีอยู่จริงเหมือนเช่นเคย ไม่ใช่นี้มันคืออันนี้ป่าใหม่เข้ามาแล้วนะเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลงกันนะครับผมได้ทั้งกุญแจทองนะฮะแล้วก็เม็ดส้มต่างๆนะครับเหมือนเดิมเลย นะมังกรสามหัว อ่ะ และสิ่งที่มาใหม่อันนี้นะเพื่อนๆคือ
What?
quest เนื้อเรื่องนะครับ
Ain't you ever seen a ghost before?
quest เนื้อ เรื่องของบทที่สี่ของควิด
No, I mean, yes, of course.
ดิชนั่นเอง
I just wasn't expecting.
ตอนแรกผมเข้าใจผิดนะผมเข้าใจว่าเป็น
What? A girl?
ปีสี่ของ story หลักของเรานะแต่มันมัน เป็น
No, I was just expecting something
part เสริม นะก็ทำให้เราได้รู้ว่า
scarier.
title นะตอนที่เราเข้าเกมกันเนี่ย
Oh, like the bloody Baron, right?
ที่ไล่จับลูกควิดดิชเนี่ยคือ
All
ใคร
moody and whatnot.
นะคือเจ้าวิลล่านั่นเองนะครับผม นะ
Something like that. I'm sorry.
seeker สุดเท่ของเรานะฮะที่
Why?
และอยู่ บ้านฮับเหมือนกันด้วยนะแต่
Willow Weehart, Hufflepuff Seeker.
ในความพีคคือเวลาเข้ามาเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยมันโทนสีเปลี่ยนนะสวยมากเลยคือ
Well, I was a century ago, I think. I've lost track.
dark จัด เกมได้ทำเอาไว้ดีมากเลยนะเกมเนื้อเรื่องฟรีอย่างแฮร์รี่ฮะ
<laughs> Not you!
เออ ก็คุณ
It's your snitch I'm after.
เจ้าวิลล่านี่จะเป็น seeker ที่ชอบ ไล่ จับลูก snitch นะ
Bit obsessed with it, really. Have been ever since I made Seeker.
ชอบคลั่งไคล้มากนะ จน
I just wish my broom weren't so bloody slow.
จับจนไป ตุยเย่เองไปเลยนะฮะ
You seem pretty lost to me.
<laughs> เอออะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเราก็ไม่ได้เล่นไล่เนื้อ
Couldn't even see you.
Really?
เรื่องให้เพื่อนๆดูจนหมดนะเราก็ไปเข้าไปเลยเพื่อนๆก็กดไล่ quest ไปเองนะ ไล่ไปจนมาเจอด่านนี้เออด่านนี้มา ด่านนี้ที่ คิดว่านะน่าจะเป็นตัวอย่างมาแชร์กันให้เพื่อนๆได้นะอันนี้เราก็ เราก็เล่นสดๆนะเราก็ไม่ได้ไปดูนะไปดู spoil นะที่เขาลงกันในกลุ่ม นะครับเราก็ทดลองนะ เองนะครับ นะเป็นการวัดระดับนะครับ อี คิว นะฮะเหมือนสอบเหมือนสอบไอ้นี่เลยอะสมัยเด็กๆอะ เอออะ ก็ มั่วมั่วซั่วตัวเหลงไปเรื่อยๆนะฮะ มีความพยายามมีความพยายาม <laughs> วางแม่งไปเลยดิ <laughs> ก็วางไปเลยดิเออ เป็นการตามหาเบาะแสที่ <laughs> ที่มั่วมากดูดิ เออไปเรียงทำไมตรงนั้นอะเหลี่ยมมันไม่ได้ เหลี่ยมมันไม่ได้เราก็ยังจะดูดิอะดูดิ ไปใส่ตรงข้ามกันอีก มั่วจัดนะฮะมั่วจัด นี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเออเริ่มแบบ เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นอันนี้ แต่เราก็หาสามเหลี่ยมอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เราก็ลื้อ ลื้อใหม่อะลองลองหรือจะเป็นอย่างนี้ นะฮะ เฮ้ย หาเหลี่ยมลงไม่ได้ หรือจะเป็นอย่างนี้ ไอ้นี่มันก็บิดไม่ได้อีกมันไม่บิดไม่ได้เหมือนอันบน เออลื้อลื้อไม่หมดเอาใหม่ หรือมันเป็นอย่างนี้ เอ้ยเฮ้ยเริ่มเริ่มลงตัวนะ โอเคเลยนะเออมันเริ่มมาเป็นอย่างนี้นะ ความหวังเริ่มมานะครับ นั่น นั่นเอาแล้วมันบิดไม่ได้เหลี่ยมนั้นนะดิ หรือว่ามันต้องมาแทนตรงนี้ อ่ะ <laughs> เริ่มมาแล้วนะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมนะฮะ เอ้ย เริ่มมาแล้ว ปีกขวา ปีกขวาเริ่มจัดเต็ม เหมือนจะได้แล้ว เหมือนจะได้แล้วนะ เริ่มเข้าทาง เข้าท่าแล้ว อืม ไอ้นี่มันเหลี่ยมเหมือนกัน มันต้องมาอยู่ตรงนี้แหละ หรือมีการวางให้มันเป็นระเบียบมากขึ้นนะ เผื่อ เผื่อด่านมันไม่ให้นะ แล้วก็ปึ๊บนะฮะ ก็จบนะฮะ เหลี่ยมอันสุดท้ายนะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปใช้กันได้นะครับ นะ เราไปทดลองมาให้แล้ว แล้วเราก็ตัดภาพมาเลยนะ เป็น Final
My bloody broom failed!
อ่า
Can you believe it?
last boss นะครับ ของ
Yes, I'll explain later.
อี พีนี้
Come on, let's go.
นะครับ
Right. Better make it quick. I stood up the Banger's mascot with my erratic flying bit, but I got away.
He chased me for a
Still wouldn't want to run into him up here.
Uh, too late.
ช้าไปแล้วมันมาแล้วนะฮะ น้องมังกือม่วงนะ เจอกับน้องมันม่วงซะหน่อย แล้วเด็กดึกอะไรเราก็ไม่ได้เตรียมการอะไรมา เป็นเด็กน่าจะลงป่าอันที่แล้วนะ เจ้า แมงมุม
Just another exam.
ก็ผมก็ไปเลยครับ คูซิโอ คูซิโอแบบมั่วซั่วนะฮะ แล้วเราก็
Centaur!
รอน้องเฮอนะ แล้วเราก็ลืมไป อุ้ยมันมี stop ให้เราอีก
Oh, this isn't what the book said.
ไม่เล่นเนื้อเรื่องนานนะ จะโยน skill พร้อมเฮอแต่ว่าหยุด หยุด stop ให้เราอีก อันนี้ผมเพิ่งมาเห็นใน ใน replay ด้วยนะว่าถ้าเจ้ามังกรเขาบินเนี่ย
Golden Snitch!
เลือดเขาจะไม่ลดนะ
Oppugno.
ไม่ว่าเราจะโยนอะไรอ่ะ นะเพื่อนๆก็อย่าไปผิดพลาดแบบผมก็แล้วกันนะครับ
Incendio!
โยนไฟโยน Incendio อะไรก็ไม่ลด เราต้องรอเขาตกลงมาก่อน เราก็ยืนชิวๆไป วิ่งหลบ skill ไป อ่า เราค่อยมาใส่ มาใส่ตอนนี้ที่เขาตกลงพื้นนะเพื่อนๆ
Accio!
เราก็วิ่งพลาดมั่วหมดอ่ะ เออ โดนกระดงกระเด็นกระดอน โดนอีกแล้วไอ้ท่านี้
Are you quite sure?
แล้วเราก็ตั้ง
Don't even call that.
นะฮะ น้องคาซันด้าแบบตึงๆของเรา
Incendio!
แล้วก็เลื่อนไปลดเช่นเคยนะฮะ คาซันด้าแล้วก็โบกยับ
Whiz bang!
โบกใหญ่ อืม อืม
Oppugno.
อืม ไอเราก็ไม่ได้มองนะ ตอนเราเล่นอ่ะ เราก็โอ้โห มังกรตัวนี้มันถึกจัด ถึกจริงอะไรจริงนะครับ ที่ไหนได้
Incendio! Centaur!
ไม่โดน แล้วน้องคาซันด้าเรามันก็เกินระยะแล้วก็ยังโบกอยู่นะ โบกอะไรก็ไม่รู้ของเขา อ่า พอถึง stage หนึ่งอะนะครับ มังกรเราก็จะได้เป็นขี่ไม้กวาดสู้กับมังกรนะ เราก็ต้องหลบไฟนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็คือใกล้ตายแล้ว ใกล้ตายนะ คือเรานะ ไม่ใช่มังกร <laughs> ชุบก่อน ชุบเพื่อนก่อน ชุบเพื่อนก่อน โรบิน โรบินตื่น น่าจะเป็น เอ่อ การลงที่ทุลักทุเลที่สุดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็นะ
Whiz bang!
What do you now you're in
โอ เค แล้วก็เรียบร้อยนะฮะ มังกรเราได้ตุยเย่ลงไป ก็เป็นการจบ part ของ part นี้ เรียบร้อย เย้ ก็ถ้าเล่นจนจนถึงประมาณเนี้ย คาดว่าน่าจะได้ไม้กวาดทองกันทุกคน
I can sleep when I'm an
นะ ไม้กวาดที่เร็วที่สุดในเกมของตอนนี้เลย หรือมี cutscene เท่ๆมานิดนึง นี่ไว้เจอกันนะเพื่อนนะ It's been long without you my friend
Thank you again for your help, Willa. I couldn't have done it without you.
นะฮะแล้วก็จบกันไปนะกับ
I can't imagine facing down a live dragon.
บทที่สี่ นะก็มาคุยล่ำลา
It was scary enough as a ghost.
กัน ส่งท้าย
How about your wee pest problem?
แล้ว ก็
Got that sorted yet?
เหมือนจะเป็น กึ่งๆนะฮะ
Castle is being treated for the Chizpurfle infestation as we speak.
สปอยด้วยนะ เพราะว่า
Thankfully, no one blames me.
หลักๆเนี่ย part นี้ก็จะเป็นเรื่องของ วิญญาณ นะ
That's nice of them. Just don't go missing the snitch half a dozen times.
วิญญาณ ใช่ไหม เราก็จะเข้าเดือนตุลา
No one forgives you for that.
ตุลากันแล้วก็คือวันฮาโลวีนนะ
Oh, about that,
สิ้นเดือนตุลา
I have a surprise for you. Kevin's dad helped fix it. I had an idea.
หลังจาก ที่เราจบอัน
Go on,
นี้นะ
try to catch it, but slowly.
เดี๋ยว
Cup it in your hands.
มันก็จะม
Grab at it.
ี ให้ไปไล่คุยกับวิญญาณนะในโรงเรียนต่างๆ อันนี้ก็จะแบบเออให้เขาได้แบบลองสัมผัส
The wing vibrations!
Golden Snitch นะฮะ
They're so vast.
ที่เขาใฝ่ฝัน
It's like
มานาน
uh, I can almost feel the snitch in my hands.
ปลื้มปิ่มปลื้มใจแล้วย้อนความหลังนะครับ แล้ว flashback มาที่ปัจจุบันนะครับ ก็เป็นเรานั่นเองนะครับ เรานั่นเอง Seeker โนหนึ่ง นะฮะ Seeker ที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อ หนึ่งพัน ปีก่อนนะ กับ Seeker ที่แข็งแกร่งในปัจจุบัน <laughs> จบกันไปแล้วครับผมก็เป็นนะ cutscene นะอันนี้ก็จะเป็น เอ็น พี ซี มาใหม่นะไมโล ไมโลนะฮะกับ โซลา โซลาฟาเรล โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะสำหรับเนื้อเรื่องก็ มาเรากลับมาที่ความเดือดของการแข่งขันนะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจนะฮะให้ ให้กับ ชาวมินเนี่ยนแก๊งของเรานะฮะบ้านเหลืองนะครับของเรานะเราก็มา ส่งกิฟต์ปลุกใจกันก่อนนะฮะ แล้วก็ไปเลยครับ let's go Minion House ของเราสู้ๆนะฮะถึงบ้านเราจะเป็นคนน้อยสุดนะ มีผู้เล่นน้อยสุดที่จะอยากอยู่บ้านนี้แต่เราก็สู้ไม่ถอยนะครับบ้านเหลืองตึงๆนะสู้เขา fighting นะทุกคนอย่ายอมแพ้ถึงเราจะ สู้ไม่ได้เราก็เต็มที่กับมันนะฮะ โอเคก็ถ้าเป็น อี พี นี้ก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะกด Subscribe ผมด้วย นะฮะกระทืบกันมาเยอะๆเลย นะ โอเคก็เราก็ต้องขอตัวไปรับใช้ชาติก่อนนะครับผมขอไปไล่กวาดคนในเซิร์ฟก่อนนะไอ้เจ้าบ้านอื่นแล้วเจอกันไป